แสดงรูป 28 มี2ประเภท 1. มหาภูตรูป 4 2 อุปาทายรูป 24 1. มหาภูตรูปมี4รูป 2 ปสาทรูปมี5รูป 3 โคจรรูปมี4รูป 4 ภาวรูปมี2รูป 5 หทัยรูปมี1รูป 6 ชีวิตรูปมี1รูป 7 อาหารและรูปมี1รูป เป็น 1 นิพพานรูป 18 8 ปริเฉทรูปมี1รูป 9 วิญญาติรูปมี2รูป 10 วิการรูปมี3รูป 11 ลักขณรูปมี4รูป เป็น 2 อนิพพานรูป 10 ในจำนวนรูป 28 ที่แสดงเป็น2ประเภทใหญ่ๆนี้อาจแสดงเป็นประเภทเล็กได้ 11 ประเภทตามหมวดหมู่ของรูปที่แสดงไว้นั้นตั้งแต่มหาภูตรูปจนถึงอาหารรูปรวม 18 รูปนั้นชื่อว่าเป็นรูปปรมัตถ์โดยแท้ส่วนรูปที่เหลืออีก 10 รูปนับตั้งแต่ปริเฉทรูปจนถึงลักขณะรูปนั้นไม่ใช่เป็นรูปปรมัตถ์โดยแท้แต่เป็นรูปพิเศษที่เกิดขึ้นโดยอาการในรูปปรมัตถ์แท้ 18 รูปเท่านั้นพระอนุรุทธาจารย์จึงตั้งชื่อรูปปรมัตถ์แท้และรูปที่ไม่ใช่รูปปรมัตถ์แท้ไว้อย่างละ5ชื่อดังนี้ รูปปรมัตถ์ที่แท้1สภาวะรูปคือรูปที่มีสภาวะลักษณะประจำตัวของตนแน่นอนโดยเฉพาะ 2 นิพพานรูปเป็นรูปที่สำเร็จมา ด้วยสภาวะของตนเองโดยเกิดขึ้นจากสมุฏฐานทั้ง4คือกามจิตอุตุอาหาร 3 สลักขณะรูปคือรูปที่มีสามัญลักษณะได้แก่อนิจจลักษณะทุกขลักษณะและอนัตตลักษณะรับรอง 4 รูปรูปคือรูปที่มีความแตกดับเสื่อมสลายด้วยอำนาจความร้อนและเย็นเป็นต้น 5 สัมมาสนรูปเป็นรูปที่ยกขึ้นสู่อารมณ์วิปัสสนาใช้พิจารณาโดยความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา รูปที่ไม่ใช่รูปปรมัตถ์แท้1อาสาภาวะรูปคือรูปที่ไม่มีสภาวะลักษณะประจำตัวของตนโดยเฉพาะ 2 อนิพพานรูปเป็นรูปที่ไม่สำเร็จด้วยสภาวะของตนเองต้องอาศัยนิพพานรูปเกิด 3 อาสาลักษณะรูปคือรูปที่ไม่มีสามัญลักษณะทั้ง3อนิจจทุกขานัตตารับรอง 4 อรูปรูปคือรูปที่ไม่มีการแตกดับเสื่อมสลายเพราะความร้อนและเย็น 5 อสัมมาสนรูปเป็นรูปที่ใช้พิจารณาโดยความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ได้ รูป 28 นิพพานรูป 18 รูปปรมัตถ์แท้ ดินน้ำไฟลม มหาภูตรูป 4 ตาหูจมูกลิ้นกาย ปสาทรูป 5 สีเสียงกลิ่นรส วิสยรูปหรือโคจรรูป 4 อิทธิปุริสภาวรูป 2 หทัยหทัยรูป 1 ชีวิตชีวิตรูป 1 อาหารอาหารและรูป 1 โอชะ อานิพพานรูป10รูปที่อาศัยนิพพานรูปปริเฉทที่1กายวิญญัติวจีวิญญัติ วิญญัติรูป2ลหุตามุทุตากัมมันวิการรูป3อุปปัจจยะสันตติชรตาอนิจจตาลักขณารูป4อุปาทายรูป24อธิบายสภาวะลักษณะของรูปประเภทที่1มหาภูตรูป4มหาภูตรูปมี4ได้แก่ปฐวีอาโปเตโชวาโยมีสภาวะลักษณะประจำตัวของตนโดยลำดับดังนี้1ปฐวีเป็นรูปธรรมหรือรูปธาตุชนิดหนึ่งที่เรียกกันว่าธาตุดินมีคุณลักษณะดังนี้ ปฐวีธาตุกักขลัตตลักขณามีความแข็งเป็นลักษณะปฏิฐานรสามีการรองรับรูปทั้งหลายเป็นกิจสัมปติชนะปัจจุปัฏฐานามีการรับไว้ซึ่งรูปธาตุทั้งปวงเป็นผลอาวเสสาธาตุตยะปัฏฐานามีธาตุที่เหลือเป็นเหตุใกล้ ปฐวีธาตุมีความแข็งเป็นลักษณะนั้นคือเมื่อเปรียบเทียบกับมหาภูตรูปที่เหลืออีก3รูปแล้วปฐวีธาตุมีสภาพแข็งกว่าธาตุอื่นๆในวัตถุสิ่งของอันใดอันหนึ่งถ้ามีปฐวีธาตุอยู่มากวัตถุนั้นๆก็จะปรากฏลักษณะแข็งมากเช่นไม้หินเหล็กเป็นต้นแต่ถ้าวัตถุอื่นอันใด มีปฐวีธาตุเป็นจำนวนน้อยลักษณะแข็งก็ปรากฏไม่มากเช่นสำลียางฟองน้ำเป็นต้นเมื่อสัมผัสจะรู้สึกว่ามีลักษณะอ่อนเพราะฉะนั้นธรรมชาติใดเมื่อสัมผัสถูกต้องแล้วมีลักษณะอ่อนหรือแข็งก็ตามธรรมชาตินั้นจัดเป็นปฐวีธาตุทั้งสิ้นธาตุอื่นๆนอกจากปฐวีธาตุแล้วรูปธาตุอื่นๆไม่สามารถทำให้เกิดความรู้สึกแข็งหรืออ่อนปรากฏขึ้นได้โดยกายสัมผัส ฉะนั้นปฐวีธาตุนั้นจึงเป็นที่อาศัยของรูปอื่นๆเหมือนพื้นแผ่นดินย่อมเป็นที่อาศัยของสิ่งต่างๆทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตหมายความว่าสิ่งต่างๆทั้งหลายที่ปรากฏรูปร่างสันฐานสีสันวรรณะตลอดจนอารมณ์ต่างๆมีรูปารมณ์สัทธารมณ์คันธารมณ์รสารมณ์โผฏฐัพพารมณ์เหล่านี้ถ้าปราศจากปฐวีธาตุเสียแล้วก็จะปรากฏขึ้นไม่ได้มีวจานะถาว่าสหชาตารูปานิปะทันติปฏิทหันติเอถาติปฐวีแปลความว่ารูปที่เกิดร่วมกันทั้งหลายย่อมตั้งอยู่ในธรรมชาตินั้นฉะนั้นธรรมชาติอันเป็นที่ตั้งอาศัยของรูปที่เกิดร่วมกันเหล่านั้นชื่อว่าปฐวี ปฐวีธาตุหรือธาตุดินนี้มีสี่อย่างคือ 1. ปรมัตถปฐวีหรือลักขณปฐวีได้แก่ปฐวีธาตุที่แสดงลักษณะแข็งและอ่อนให้พิสูจน์ได้ด้วยการถูกต้องสัมผัสโดยความรู้สึกทางกายมีสองลักษณะคือ 1. กักคาละลักข นะ หรือคารภาวะมีสภาวะลักษณะที่แข็ง2 อัตถัทธลักษณะมีสภาวะลักษณะที่อ่อน ปฐวีธาตุตามความหมายในข้อนี้จึงมุ่งหมายถึงธรรมชาติที่ทรงไว้ซึ่งความแข็งและอ่อนเป็นลักษณะตามความเป็นจริง จึงเรียกว่าปรมัตถปฐวีธาตุหรือลักขณปฐวี 2. สสัมภาระปฐวีหมายถึงปฐวีธาตุอันเป็นส่วนประกอบของธาตุดินในสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตที่แสดงไว้ตามในแห่งพระสูตรหรือที่เรียกว่า สุตตันตปฐวีซึ่งแบ่งออกเป็นสองจำพวก 1. อัจฉติกปฐวีได้แก่ธาตุดินภายในหมายถึงธาตุดินอันเป็นส่วนประกอบที่มีอยู่ในร่างกายของสัตว์ทั้งหลายในธาตุวิภังคบาลีแสดงว่ามีอยู่รวม20ได้แก่ 1. ตาจาปัญจกะ เกสาผมโลมาขนนขาเล็บ ทันตาฟันตะโจหนัง 2. วักกะปัญจกะ มังสังเนื้อนหารูเอ็น อัฐิกระดูก อัฐิมิชัง เยื่อในกระดูกวักกังไต 3. ปัปผาสาปัญจกะ หาทยังหัวใจ ยักกะนางตับ กิโลมะกัง พังผืด ปิหกังม้าม ปัปผาสังปอด 4. มัทธาลุงคะปัญจกะ อันตังไส้ใหญ่ อันตะคุณังไส้น้อย อุทริยังอาหารใหม่ กรีสังอาหารเก่า มัทลุงคังมันสมอง 2. พาหิละปัทวีเป็นธาตุดินภายนอกหมายถึงธาตุดินที่มิได้อยู่ในสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตในธาตุวิภังคบาลีมีตัวอย่างโดยสังเขป6ชนิดคืออโยเหล็ก โลหัง ทองแดง ราชตังเงิน ชาตาลูปังทอง ภูมิดิน ปาสาโนศิลา 3. กสิณปฐวีคืออารัมมณปฐวีได้แก่ดินที่ใช้เป็นนิมิตเครื่องหมายในการเจริญสมถภาวนาโดยการกำหนดปฐวีธาตุคือดินเป็นอารมณ์ของกรรมฐาน 4. สัมมติปฐวี หรือปกติปฐวีได้แก่ธาตุดินที่ใช้สมมุติเรียกกันตามปกติว่าที่ดินแผ่นดินหรือพื้นดินธรรมดาที่ใช้ทำเรือกสวนไร่นาเหล่านี้เป็นต้นฉะนั้นความหมายของธาตุดินทั้ง4อย่างนี้จึงมีความแตกต่างกันโดยความเป็นปรมัตถปฐวี สัสสัมภาระปฐวี กสิณปฐวี และสัมมติปฐวีตามในดังกล่าวนี้